หาค่าประมาณนะคะ การหาค่าประมาณในสำหรับบทนี้จะเป็นค่าประมาณของทศนิยมนะคะ ดูที่ตัวอย่าง เขาบอกว่าซื้อเนื้อไก่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม หมู สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ปลา หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ แต่เวลาเราไปร้านค้า เราจะสั่งแม่ค้าว่าแม่ค้าเอาเนื้อไก่ หนึ่งจุดสอง อย่างเงี้ยนะคะ เนื้อหมู สองจุดเจ็ด มันเป็นเศษๆนะคะ นักเรียนก็ต้องหัดประมาณการเพื่อจะสั่งให้มันเป็นหลักจำนวนเต็มหน่วย คำว่าเต็มหน่วยหมายถึงเราเอาเฉพาะตัวเลขด้านหน้าทศนิยม
ใช่ค่ะ
นะคะ หลักการมันมีอยู่ว่า เส้นจำนวนตัวเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงสอง ระหว่างหนึ่ง ไปสองนะคะ มันจะผ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า จุดหก จุดเจ็ด จุดแปด จุดเก้า ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้ดูตัวอย่างเขาบอกว่าเนื้อไก่
อันนี้ยังไม่มีแต่ให้หนูฟังไว้
หนึ่งจุดสอง อยากรู้ว่า หนึ่งจุดสองถ้าเราจะประมาณจะประมาณเป็นค่าเท่าไร
แต่จะมาทองได้ยัง
ให้เต็มหน่วยหมายถึงประมาณเอาเฉพาะตัวเลขด้านหน้าทศนิยม นะคะ ถ้านักเรียนประมาณ หนึ่งจุดสอง ประมาณไปเป็นสอง มันจะห่างเยอะมาก
ถ้ามีไตเติ้ลไตเติ้ลอีกแล้วไตเติ้ลเข้ารู้เรื่องก็ไม่รู้พี่วิ หลายคำตอบว่าถ้าไม่ได้พี่หนูงงเลยเนี่ยหนูเข้าไม่เป็น
อ่ะเห็นไหมคะ กว่า หนึ่งจุดสอง จะไปสองเนี่ย มันผ่านตัวเลขเยอะมากแบบนี้มันไกลเกินไป
แล้วไม่มีกลุ่มปิด พี่วีไม่มีกลุ่มแบบ
เขาเลยไม่ประมาณไปเป็นสองเห็นไหมคะ แต่พอ หนึ่งจุดสอง เราจะเอาประมาณไปเป็นหนึ่ง
ไปหรอ
มันใกล้กว่า อินเทอร์เน็ตสะดุด มันใกล้กว่าดังนั้น หนึ่งจุดสอง เราก็เลยประมาณว่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม
ไปเรียนบนห้องออฟฟิศไหมออฟฟิศกับมัน
นักเรียนสามารถปิดไมค์ของตัวเองก่อนได้นะ เพื่อป้องกันเสียงสะท้อน ถ้าหากว่าฟังแล้วมันเสียงมันสะท้อนนะ
เสียง
นักเรียนปิดไมค์ของตนเองก่อนได้ นะคะ อ่าต่อ ตัวอย่างถัดไปเขาบอกว่าซื้อเนื้อหมู สองจุดเจ็ด กิโลกรัม จุดเจ็ดมันเริ่มต้นจากสองไปถึงสาม สองจุดเจ็ด มันอยู่ระหว่างนี้ เห็นไหมคะ มันอยู่ระหว่างเส้นจำนวนตรงนี้ อินเทอร์เน็ตมันสะดุดนะนักเรียน นะคะ ทีนี้ประมาณการค่ะ สองจุดเจ็ด ไปสาม มันใกล้เคียงกว่านะคะ เพราะมันผ่านแค่ สองจำนวน ดังนั้น สองจุดเจ็ด เราก็เลยประมาณว่าเป็น สาม กิโลกรัม ต่อไปเป็นตัวอย่าง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า มันอยู่กึ่งกลางระหว่างหนึ่งกับกึ่งกลางระหว่างสองไม่ว่าจะไปทางขวาหรือไปทางซ้ายนะคะ มันก็ ระยะห่างเท่ากันดังนั้นเขาก็เลยกำหนดนะคะทางคณิตศาสตร์เขาก็เลยกำหนดไว้ว่าถ้าหากว่าเป็นครึ่งหนึ่งพอดีให้เราประมาณไปทางฝั่งที่มันมากกว่า ดังนั้น หนึ่งจุดห้า เขาก็เลยประมาณการเป็นสองนั่นเอง อ้าวเพื่อนคนอื่นหายไปไหนหมด อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วย สิบเก้าจุดเจ็ด ประมาณหมายความว่าถ้า สิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ย เจ็ดมันเกินห้าจำไว้นะคะถ้าจำนวนที่เกินห้า เราจะปัดขึ้นแต่ถ้าน้อยกว่าห้า เราจะปัดลง ให้ดูตัวที่คุณครูวงกลมเห็นไหมคะ สิบเก้าจุดเจ็ด เจ็ด มันมากกว่าห้าแบบนี้เราต้องปัดขึ้น ปัดขึ้นไปหลักข้างหน้า จาก สิบเก้าจุดเจ็ด พอปัดขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะคะดังนั้น สิบเก้าจุดเจ็ด ประมาณได้ ยี่สิบ นั่นเอง สัญลักษณ์แบบนี้อ่าดูนะคะเหมือนคลื่นน้ำทะเล สองอัน แบบนี้คุณครูเรียกว่าสัญลักษณ์การประมาณ ทันไหม
ทันค่ะ
อ่าทีนี้เด็กๆเปิดไมค์เปิดไมค์เดี๋ยวเราตอบไปพร้อมกัน ภัทรพงษ์หายไปไหนมา
ไปอาบน้ำมังคุอาบน้ำ
บอกให้ปิดไมค์ผมปิดไมค์ไปแล้วนะครู
อะไรนะ
ก็เมื่อกี้ครูบอกให้ปิดไมค์ผมก็เลยปิดกล้องด้วย
โอ้ยปิดไมค์แล้วไม่ต้องปิดกล้องนะคะครูจะได้เห็นด้วยว่ากำลังเข้าเรียนอยู่อ่ะมาต่อเลยค่ะ เก้าจุดสาม สามเนี่ยมันน้อยกว่า
แล้วมือ
นักเรียนดูนะสามมันน้อยกว่าห้า สามน้อยกว่าห้าเราต้องปัดลงปัดลงดังนั้นข้อนี้
สาม
เก้าจุดสาม ประมาณแล้วจะเหลือค่าเท่ากับเท่าไหร่
น้อยกว่าเอ้ย
ก็แปด
ปัดลงก็คือปัดทิ้งไปเลยปัดทิ้งไปเลยจาก เก้าจุดสาม ก็จะเหลือ เหลือเก้า
ก็จะเหลือเก้า
เก้า We are the champion my friend.
อ่ะต่อต่อ หนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดหกเก้านะคะหกมากกว่าห้า หกมากกว่าห้าปัดขึ้นมาที่หลัก ข้างหน้าจาก หนึ่งจุดหกเก้า ก็ปัดเป็นเท่าไหร่ ตอบพร้อมกัน
วัวมี
หนึ่ง
ส
หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์
ปัดเป็นสอง
สอง
นี่หนูรู้เลยหนูรู้เลย
สองอะไรเพื่อถูก
นั่งสองนั่งสองขาก็พอ
วาทินดูจออยู่หรือเปล่า
หนูก็มาเคยล้มต้องต้องนั่งสองขาที่โรงเรียนแล้วมันจะล้มจริงแล้วคือฉันฝาก ว่ามันจะไม่ล้มแต่ไปนั่งโรงเรียนมันจะหนัก
แม่ใครเป็นหัว
อ่ะต่อค่ะ
จริง
ห้าจุดศูนย์สอง ข้อสี่ข้อสี่เอาตั้งใจตั้งใจข้อสี่ ห้าจุดศูนย์สอง ศูนย์ สองมันต่ำกว่าห้าถ้าต่ำกว่าห้าเราปัดทิ้งไปเลย
อ่ะหนูก็ หนูก็มีที่นั่งเหมือนกัน
ถ้าปัดทิ้งแล้วข้อนี้ประมาณการจะเหลือคำตอบคือ
แล้วก็เหลือห้า
ห้า
ห้า
เริ่มเข้าใจยัง
ห้า
ทีนี้ต่อไปข้อห้า
เข้าใจครับ
จุดหนึ่ง หนึ่งมันน้อยกว่าห้าปัดทิ้ง ปัดทิ้งเหลือเท่าไหร่
ก็เหลือเจ็ด
เหลือ
เจ็ด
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 ครับ
ข้อถัดไป แปดจุดสี่เก้าห้า ดูที่เลขสี่หลักนี้ ดูที่หลักนี้นะคะ
น้อยกว่าห้า ตัดออก
น้อยกว่าห้าปัด
ปัดทิ้งหรือปัด
ออก
ลบ
ขึ้น
เหลือแปด
ถั่วฝักยาว
ปัด
มีโหระพาเนื้อปอกถั่วฝัก
แปดจุดเก้าห้าปัดทิ้งหรือปัดขึ้น
ปัด
แก้ว
ทิ้งปัดทิ้ง
ปัดทิ้งเพราะว่าสี่มันน้อยกว่าห้าปัดทิ้งไปเลย
ทิ้งครับเหลือแปด
ต่อไป สี่จุดห้าศูนย์สอง
ปัด
ดูที่หลักนี้ ดูที่หลักที่ติดกับจุดทศนิยม
ตัดออกครับเหลือสี่ ครูมันรู้สึกง่ายมากเลยอ่ะ
ปัดขึ้น เป็นเท่าไหร่
สี่
เป็น
เป็นห้า
ห้า
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเป็นห้าขึ้นไปให้ปัดขึ้นเลยนะคะ ต่อไป
ก็มี
สิบจุดเก้า เก้ามันมากกว่าห้าแล้วแบบนี้ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง
ตัดขึ้น
ปัดขึ้นเป็นเท่าไหร่
หลักคือ สิบ
เป็น
หลัก
จากสิบปัดขึ้นแล้วเป็นเท่าไหร่ ปัดขึ้นหนึ่งตำแหน่ง
สิบเอ็ดเป็นสิบ
สิบเอ็ด ถูกต้อง
เอ็ดเห็นไหม
เดี๋ยวฟังนะ คุณครูจะเอาตัวเลขในหน้านี้แหละค่ะ ไปออกข้อสอบ
ถ่ายสุด ถ่ายของแม่ไหม
ว้าว
ดังนั้นใครที่เข้าเรียนเนี่ย
ง่ายมากเลย
ก็จะทำข้อสอบได้นะ
ให้แม่มา
คุณครูจะสุ่มหยิบไปไม่ได้เอาทุกข้อ อาจจะสุ่มหยิบไปห้าข้อไปออกข้อสอบนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้าเรียนก็ต้องไปดูย้อนหลัง ต่อไปข้อเก้าค่ะ
ขึ้น
หกจุดแปดสี่สาม แปดมากกว่าห้าปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง
ปัดขึ้นครับ เป็น
ทำไมอ่ะ
ปัดขึ้นครับเป็นเจ็ด
ปัด
ปัดขึ้นเป็น
ค่ะ
เจ็ดถูก
เจ็ดครับ
เจ็ด
ต้อง
มีอะไรให้ทำเลยเพราะ
ต่อไปข้อสิบ
ง่ายอะไรเยี่ยงนี้
สามจุดสองสอง สองน้อยกว่าห้าปัดทิ้ง ข้อนี้คำตอบคือ
เยอะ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 
สาม
พี่เมนทำไม
ต่อไปข้อสิบเอ็ด
แล้วทำไมนั่ง
ตัดขึ้นเป็นสิบสี่
จะเป็นคำสาปหรืออะไรแต่ไม่ได้
ปัดขึ้นเป็นเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ ถูกต้อง
ด้วย
วิริยะหลับหรือยัง
อันนี้
เอ้ย
ตัดลง
ปัดปัดปัด
เป็นเนี่ย
ตัด
เป็นคุยเป็น
ขึ้นหรือปัดทิ้ง
น่ะ
ตัดทิ้งครับ
ปัดทิ้งข้อนี้ปัดทิ้งเพราะว่ามันเป็นหนึ่งนะคะคำตอบคือ
เขาเขานึกสม เดี๋ยวเขาจะ
สี่สิบ
สี่สิบ
ข้อสิบสามค่ะข้อสิบสาม
กระโดด
ปัดทิ้งครับเหลือสิบแปด
ผู้หญิง
ปัดทิ้งเหลือ
เหลือ
เหลือสิบแปด
สิบแปด ข้อถัดไป
ปัดขึ้นเป็นยี่สิบสองครับ
ปัดขึ้นเป็นยี่สิบสองเก่งมาก
เป็นยี่สิบสอง
ข้อสุดท้าย
ปัด ทิ้ง
ตัด
เหลือยี่สิบเก้า
ทิ้งค่ะ
ปัดทิ้งไปเลยค่ะคำตอบคือ
เหลือยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ทีนี้สังเกตนะคะสังเกตจุดสังเกตนิดหน่อย ถ้าเขาให้ทศนิยมมาหลายตำแหน่งเช่น สามจุดสองเก้าเก้า เขาบอกว่าให้ประมาณให้เป็นเต็มหน่วย นักเรียนดูโจทย์ด้วยนะ ตั้งใจ เขาบอกว่าประมาณให้เป็นเต็มหน่วยถ้าเต็มหน่วยหมายถึงเรายึดหลักเลขข้างหน้า
ตัดทิ้ง
พอยึดหลักเลขข้างหน้านักเรียนดูแค่ตัวเลขที่ที่อยู่ติดกันทางขวาก็พอ
ปัดทิ้งให้เหลือ
นะคะถ้าสองน้อยกว่าห้าเราปัดทิ้งไปเลยดังนั้นข้อนี้ประมาณคือสาม
เดียว
ถ้าเป็นเต็มหน่วยให้ดูเลขข้างหน้านะคะพิจารณาตัวเลขที่อยู่ทางขวาสุด
เหลือสาม
ตอนเย็นหนูจะออกไป
อ่ะ ต่อไป
ตอนที่พ่อกับแม่
เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งบ้างคราวนี้ ให้ประมาณให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเช่น
ออกไปด้วย
เจนสูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมฆสูง หนึ่งจุดสี่สี่ พลอยสูง หนึ่งจุดห้าห้า เห็นไหมคะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด มันอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า ไป หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้าเจ็ด ประมาณได้เป็น หนึ่งจุดหก เพราะว่า หนึ่งจุดหก มันใกล้กับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด มากกว่า เห็นไหม อ่าต่อไปตัวอย่างถัดไปเมฆ เมฆสูง หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่สี่ มันอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่สี่ เขาประมาณการไปเป็น หนึ่งจุดสี่ เพราะว่าในเส้นจำนวนเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าทางนี้มันไกล ทางขวามันไกลเขาก็เลยไม่ไปประมาณการเป็น
มันคุ้นคุ้น
หนึ่งจุดห้า นะคะ
มันคุ้นคุ้นแต่มันเป็นจุดกระชั้นสุด
อันสุดท้ายพลอยสูง หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าห้า อยู่กึ่งกลางระหว่าง หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมแบบ
หนึ่งจุดหก
ทศนิยมเต็มหน่วยเมื่อกี้เลยนะคะแบบเต็มหน่วยก็คือถ้าหากว่าเป็นห้าเขาให้ยึดหลักว่าปัดขึ้นอย่างเดียวเลย นะ หนึ่งจุดห้าห้า เราก็ปัดขึ้นเป็นหนึ่ง
ขึ้นก็จะเป็น หนึ่งจุดหก
แบบนี้คือเขาเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ
แต่ถ้าเป็นหนึ่งจุดห้าสี่ปัดทิ้งใช่ไหมครู
อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกับแบบฝึกตัวนี้ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะสุ่มเอาจากโจทย์ในนี้มาห้าข้อไปออกข้อสอบนะ อันนี้บอกนะ เขาบอกว่าหาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคำว่าหนึ่งตำแหน่งคือ
ข้อหนึ่งตอบศูนย์ครับ
ประมาณเลขตรงนี้ตรงที่ครูขีด ดังนั้นให้เราพิจารณาตำแหน่งทางขวาที่ใกล้สุดก็คือหก
ตอบศูนย์
หกมีค่ามากกว่าห้า ค่ามากกว่าห้าหรือห้าขึ้นไป มากกว่าหรือเท่ากับห้าให้ปัดขึ้น
ให้มองอันสุดท้าย อ๋ออันนี้คือให้มองอันสุดท้ายหนึ่งตำแหน่ง
น้อยกว่าห้าให้ปัด ทิ้งให้ปัดลงดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์หก ปัดเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ ศูนย์จุดศูนย์
ขึ้น
พอเข้าใจไหมคะ หกมันมากกว่าห้าเขาก็เลยปัดมาเป็นหลักถัดไป ให้เป็นหนึ่งนั่นเองเพราะเขาต้องการทศนิยมเพียงหนึ่งตำแหน่ง
ไม่ต้องไปนั่ง
อ่าต่อไปข้อสอง สามจุดเจ็ดสอง ให้ดูที่หลักทางนี้
สองน้อยกว่าห้า
สองน้อยกว่าห้าปัดทิ้ง
สอง ห้า
ปัดทิ้งไปเลยดังนั้นข้อนี้ตอบ
ตัดทิ้ง
ทิ้ง
สามจุดเจ็ด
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 โอเคเก่งมาก
จะตอบแย่งตอบไอเตอร์ แย่งไอเตอร์ตอบ
ต่อไป
ผมเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยครับ
ห้าจุดห้าห้า มากกว่าหรือเท่ากับห้าจะต้องปัดปัดยังไง
เออเออทำ
ตัด
ก่อน
ตัดตัดขึ้นครับตัดขึ้น
ปัดขึ้น
ตัดขึ้นครับ
ตอบห้าจุด
ตัดขึ้น เป็นเพื่อน
หก วิริยะตอบหน่อยวิริยะใกล้หลับแล้ว ตาจะปิดแล้ว
เอาหมอนไหม
ตาจะปิดหรือว่าตาตี่อะ
เออเอาหมอน
อันนี้ตัด
ลูก
มาเพื่อน
ขึ้น ข้อสี่ตัดขึ้นตัดขึ้น
อ่าต่อไปข้อสี่ ข้อสี่เขาให้มาสามตำแหน่งแต่เขาต้องการให้เราทำให้เป็นค่าประมาณการเพียงแค่ตำแหน่งเดียว
ขึ้น
วันนี้แบบ
ดังนั้น เราไม่ต้องไปดูที่แปดเราดูแค่ที่หนึ่งพอ
งั้นตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
เลขหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าห้าปัดยังไง
ตัดทิ้งครับ
แต่มือเขาแค่นี้เอง
ปัดทิ้งนะคะตอบ ศูนย์จุด
เหลือศูนย์จุดสอง
สอง ต่อไปข้อห้า สิบจุดแปดสาม ดูที่สาม สามน้อยกว่าห้าปัดทิ้งคำตอบคือ
สิบจุดแปด
สิบจุดแปด
ปวด
ต่อไปข้อหก หกจุดเก้าศูนย์ห้าดูที่
บอก ตัด
ศูนย์
ตัดทิ้ง
ปัดทิ้งคำตอบคือเท่าไหร่
เหลือหกจุดเก้า
หกจุดเก้า
เก้าครับ
ข้อเจ็ด สองจุดหนึ่งสี่ดูที่เลขสี่เท่านั้นนะคะเลขเจ็ดไม่ต้องไปดูดูที่เลขสี่
ตัด ทิ้งครับเหลือสองจุดหนึ่ง
เออเก่งมากเก่งมากเริ่มเข้าใจแล้ว
เตอร์แย่งตอบ ช่วงนี้จบแล้ว
ต่อไปข้อแปดหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
พอนี้ก็ตัดทิ้ง
ต้องลาก
เก้า
เหลือหนึ่งจุดศูนย์ ตัดทิ้งเหลือหนึ่งจุดศูนย์
ตัดทิ้ง เหลือหนึ่งจุดศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งจุดศูนย์
ศูนย์
ต่อไปเก้าจุดเก้าเก้า
อันนี้ตัดขึ้น
เก้านี้ปัดขึ้น
ตัดขึ้น
มัน
เก้านี้ปัดขึ้นต่อไปอีกดังนั้นตอบอะไร
มันมากกว่า ปัดขึ้น
สิบจุดเก้า
ต่อ
สิบจุดเก้า
สิบจุดเก้าได้เหรอ มันปัดขึ้นเพียงอันเดียวนะ
เก้าจุดศูนย์
เก้าตัวนี้ปัดขึ้น
เก้าจุดสิบ
เก้าจุดสิบ
ก็ใช่
พอมันจุดสิบแล้วสิบก็ไปเบิ้ลไปตัวข้างหน้า
เนี่ยเอ้ยจะตอบตามตอบกัน
ข้อนี้ตอบ สิบจุดศูนย์ค่ะ
เก้า
เอ้าเอฟ พี
นักเรียนนักเรียนดูนะ เก้าจุดสิบ ไม่มีนะลูก เก้าจุดสิบ ไม่มีแบบนี้เขาเรียกว่าเก้าจุดหนึ่ง
แต่สิบ
อ่ะตั้งใจฟัง
เออเออ
แบบนี้เขาเรียกว่า เก้าจุดหนึ่ง เขาไม่ได้เรียกว่า เก้าจุดสิบ ถ้ามันเป็น เก้าจุดสิบ นักเรียนต้องปัดให้มันกลายเป็น สิบจุดศูนย์ นะคะ ต่อไปข้อสิบ สี่จุดหกเก้า
ข้อต่อไปตัด
ปัดไปไหน
ขึ้น
ปัดขึ้นเป็น สี่จุดเท่าไหร่
สี่จุด สี่จุดหกเอ้ย
จุดเจ็ด ปัดขึ้นต้องเป็นจุดเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด หนึ่งจุดสี่หกหกต้องปัด
เสร็จสายวิชา
ขึ้น
ตัด
แล้วพ่อ
เป็นหนึ่งจุด
ขึ้น หนึ่งจุดห้า
ห้า ข้อสิบสอง สิบสองจุดสามสี่ สี่น้อยกว่าห้าต้องปัดทิ้ง ได้คำตอบคือ สิบสองจุด
หนึ่ง สิบสองจุด
สาม
จุดสาม
สาม
ข้อสิบสาม
ปัดขึ้น
แปดจุดเก้าห้าหนึ่งห้าต้องปัดขึ้น
ปัดขึ้น
ปัดขึ้นไปให้เก้าเอาเก้ามันก็เต็มแล้วเก้าปัดต่อไปไหนอีก
เป็น จุดศูนย์ สิบจุดศูนย์
เก้าก็ปัดต่อไปให้แปดอีกเป็นเท่าไหร่ ปัดสองรอบเหมือนกันกับข้อเก้าเลย จาก แปดจุดเก้า ต้องกลายเป็นเท่าไหร่คะ
เก้า
ต้องกลายเป็น
จุด
เก้าจุดศูนย์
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 ถูกต้อง
ศูนย์
เฉย ข้อต่อไปครูไม่ต้องเฉลยครูเฉลยไปเลย
ข้อสิบสี่ เจ็ดจุดศูนย์แปดสี่ แปดมันมากกว่าห้าต้องปัดขึ้นกลายมาเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เห็นไหมคะ
เรียนอยู่
เจ็ดจุดหนึ่ง
ข้อสุดท้าย สิบสามจุดสี่เจ็ดสอง เราดูที่เลขอะไรว่าเราจะปัดขึ้นหรือปัดลง เอาตอบพร้อมกันก่อน
ปัดปัดขึ้น
เอารู้แล้วว่าปัดขึ้นแต่เราดูที่เลขอะไรเลขสี่เลขเจ็ดหรือเลขสอง
ขึ้น
เลขเจ็ด
สี่
ดูที่เลขเจ็ดลูก
อ้าว
ต้องดูที่เลขเจ็ดนะเพราะว่าเราจะเอา
มัน
เจ็ดก็จะเป็นสิบสามจุดสี่
ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราดูที่เลขนี้
พูดเลขเจ็ดวะไม่รู้เรื่องเลย
ที่ผมพูดเลขเจ็ดนะ
อะไรอะไร
ผมพูดเลขเจ็ดเมื่อกี้
ใครพูดเลขเจ็ดอ่ะไอ้เอ้ยไม่ใช่ ใครพูดว่าเลขสี่อ่ะ
เองไง
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
ไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้พูดเลย
ต่อนะคะ
ผมพูดผิดครับครู
เจ็ดมากกว่าห้าปัดขึ้นก็เลยกลายเป็นสิบสามจุดห้านั่นเอง
เป็นสิบสามจุดสี่ เอ้ยจุดห้าจุดห้าจุดห้า
สามจุดห้าสิบสามจุดห้าโอเคไหม
ห้า
อ่ะเมื่อกี้หนึ่งตำแหน่งแล้วต่อไป สุดท้ายวันนี้จะไม่มีงานนะคะคุณครูไม่ได้ให้การบ้านนะ
อ้าว
ดูดู
เย้
ดังนั้นตอบพร้อมกัน
เย้ นักเรียนคน
เย
ไม่ต้อง
้
รัก
ไม่ต้องโอ้เรียนอยู
เย้ ยิ่งควรมี่บริการ
อ่ะ หกข้อสุดท้ายหกข้อสุดท้าย
โอ้แม่
เขาบอกว่าให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งฟังนะ
คนเรียนอยู่ไหมอ่ะ
ครูไม่สอน
ทศนิยมสองตำแหน่งหมายความว่าเราจะต้องเอา
เก็บครูไม่สอน
ทิ้ง
ตัวสุดท้ายมาเป็นตัวพิจารณา
ครูไม่สอน
และ หนึ่งจุดตัวนี้จะต้องเก็บเอาไว้ดังนั้นมาดูกันค่ะว่า
ถ้าครูไม่สอนหนังสือไม่เราก็
หนึ่งจุดหกหนึ่ง เราดูที่เลขหนึ่งหนึ่งมันน้อยกว่าห้าต้องปัดทิ้งดังนั้นข้อนี้ตอบ
ยาว
ตัดทิ้งก็จะเหลือหนึ่งจุดสองหก
หนึ่งจุด สอง ดูด้วยนะคะว่าโจทย์เขาถามอะไรเวลาสอบอ่ะโจทย์เขาถามสองตำแหน่งดังนั้นเราต้องเหลือสุดท้ายไว้สองตำแหน่ง โอเคไหม
ขึ้นข้อสองปัด
ต่อไป
เนี่ยรีบเนี่ย
ขึ้น
สองจุด
เนี่ย
หนึ่งห้าเจ็ด
ปัดขึ้นครับ
ดูที่เลขเจ็ดสุดท้ายเจ็ดจะต้องปัดขึ้นกลายเป็น
เป็นสองจุดหนึ่งหก
หนึ่งอะไร
เปิดไมค์ก่อน
สองจุดหนึ่ง
ไม่ได้ตอบ
สองจุดหนึ่งหก
หก ต่อไป เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์สาม ดูที่เลขสามเพราะเราต้องการสองตำแหน่งต้องดูที่หลักสุดท้าย
เหลือเจ็ด
น้อยกว่าห้าปัดทิ้งตอบเท่าไหร่
เหลือเจ็ดจุดศูนย์
เจ็ด
เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์
ศูนย์ เจ็ด
เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์
ต่อไป
ต่อไป สามจุดเก้าสอง
ปัดทิ้งเหลือ ปัดทิ้ง
ตอบพร้อมกัน เราดูที่หลักอะไรว่าเราจะปัด ขึ้นหรือปัดทิ้งดูที่เลขอะไรดูเลขศูนย์ดูเลขเก้าหรือดูเลขสอง
เลขสองครับ
ถูกต้องดูเลขสองสองน้อยกว่าห้าต้องปัดเป็นอย่างไร
เลขสอง ทิ้งก็เหลือสามจุด ศูนย์เก้า
สามจุดศูนย์เก้าพอปัดทิ้งนะคะต่อไป สี่จุดห้าศูนย์สี่
อันนี้
ดูที่เลขอะไรว่าปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง
ปัดทิ้งเหลือ ปัดทิ้งดูจากเลขสี่ครับ
เลขอะไรทำงาน
ดูจากเลขสี่นะคะปัดทิ้ง่
สี
ตอบ สี่จุด
เหลือสี่จุดห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เรียนไว้ให้แค่ศูนย์
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้าย
ดูที่เลขอะไรว่าปัดทิ้งหรือปัดขึ้น
ปัด ขึ้น เหลือแปดจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบก่อนว่าดูที่เลขอะไรว่าปัดทิ้งหรือปัดขึ้นเลขเก้าหรือว่าเลขห้า
ดูที่เลขห้าครับ เลขห้าครับ
อ่าดูที่เลขห้าเขาบอกว่าถ้าเป็นห้าต้องปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง
ปัดขึ้นครับ
ปัดขึ้นอ้าวปัดขึ้นแล้วมันได้แปดจุดเก้าสิบอย่างนี้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ขึ้น
ได้ครับเขาต้องการสองตำแหน่ง
ใช้ไม่ได้แบบนี้ผิดเพราะว่าสิบมันเต็มหลักแล้วดังนั้นต้องปัดต่อไปอีก ปัดต่อไปอีกก็ได้เป็นแปดจุดสิบแบบนี้ได้ไหม เมื่อกี้เพิ่งยกตัวอย่างไป
ได้
ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้อ่านว่า แปดจุดสิบ แบบนี้อ่าน
เฮ้ยมันเต็ม
อ้าว
ว่าแปดจุดหนึ่งศูนย์
จำนวนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเต็มหลักปัดต่อไปอีกปัดต่อไปอีกก็เลยได้เป็นเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เก้า
จากแปดจากแปดปัดต่อไปอีกขึ้นไปอีกเป็นเท่าไหร่จากแปดเป็น
แปดจุด เป็นเก้า
เป็นเก้าจุด
เก้า
เก้า
ศูนย์ศูนย์นะคะข้อนี้ตอบเก้าจุดศูนย์ศูนย์
เก้าจุด ศูนย์
ข้อสังเกตนะถ้าหากว่ามันปัดแล้วเต็มหลักของมันให้เราปัดไปหลักถัดไปถ้าปัดไปหลักถัดไปแล้วเต็มหลักอีกเราก็ปัดไปหลักถัดไปอีก โอเคไหม อ่ะทีนี้ก่อนจะจบนะคะสรุปก่อนสรุปความรู้วันนี้ก่อน สรุปความรู้วันนี้นะคะ ถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณทิ้ง
การหาค่าประมาณ แคปไว้ดีกว่า
เอออ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ใช้
แคป
ครู Zoom กว้างๆเลย
แคปไว้ทั้งสองสามหน้าแล้ว
ต่อไปถ้ามากกว่าห้าให้ปัดที่อยู่ทางขวามือของหลักที่ต้องการประมาณขึ้นทั้งหมด
ไว้จะได้ใช้
นะคะ อ่าทีนี้สำหรับป ห้า นะคะมีการประมาณจำนวนเต็มหน่วย จำนวนเต็มหน่วยแล้วก็มีหนึ่งทศนิยมตำแหน่งนะคะทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ไม่ใช่หนึ่งทศนิยม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
ตำแหน่ง
และทศนิยมสองตำแหน่ง
สองตำแหน่ง สองตำแหน่ง
เต็มหน่วยเช่นอะไรเต็มหน่วยเช่น
มี สามตำแหน่งด้วยนี่มันคือ
สิบ เช่นเก้าเช่นแปด
สิบ
หนึ่งตำแหน่งเช่น เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง แปดจุดห้า สองตำแหน่งเช่น แปดจุดหนึ่งสอง หกจุดหนึ่งสาม เข้าใจความหมายของทศนิยมยัง
เข้าใจแล้วครับ
อ่ะโอเคนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในเฟซย้อนหลัง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หอย หอย